รีวิวเครื่องเล่นเทปสองหลุมนะครับ แล้วก็ระบบ ซี ดี แล้วก็วิทยุนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบวิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรา เครื่องนี้อาจจะ ซี ดี ลงเทปอาจจากเทปสู่เทปนะฮะอาจจะวิทยุลงเทปได้นะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic Model เอ็กซ์ ดี ที สามสิบห้า นะครับ ตัวใหญ่นะครับ เสียงดีนะฮะ ซี ดี อ่านเร็วมากนะครับสำหรับตัวนี้เลข serial เครื่องยังอยู่นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราหูฟังด้านหลังนะครับ หูฟังเสียบออกด้านหลังนะ เสียบออกปกตินะฮะ มีช่องใส่ถ่าน backup นาฬิกานะสี่ก้อน สอง เอ แล้วก็ถ่าน แปด ก้อนเป็นเบอร์ D แปด ก้อนนะครับ อันนี้ไม่ได้ลองนะฮะถ่านเยอะนะครับน่าใช้ได้ปกติรางถ่านนี่สะอาดเอี่ยมเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ <coughs> มีสายไฟแถมให้นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย เริ่มต้นเสียบสายไฟด้านหลังนะครับ มีสายไฟสายเส้นใหญ่แถมให้เลยนะครับ เดี๋ยว test ระบบ ซี ดี ก่อนนะครับ ซี ดี รองรับ Audio Disc นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ โดยตรงนะครับ หรือว่าตัวนี้เป็นปุ่มตั้ง sleep ตั้งปิดเครื่องนะฮะ เป็นระบบนาฬิกานะครับ ฟังก์ชัน Play Pause Next Reverse Volume นะครับ สไลด์นะฮะ ตัวนี้ฟังก์ชันก็จะมีเทป วิทยุแล้วก็ ซี ดี ขวาสุดนะ เวลาเปิด ซี ดี ไฟจะติดตรงนี้นะครับ จะมีแผ่นสะท้อนแสงด้วยนะฮะ ใส่แผ่นเข้าไปแล้วก็ดันเข้านะครับ เป็นระบบ eject นะครับ ซี ดี อ่านเร็วซะหน้าจอติดนะฮะ หน้าจอแสงสะท้อนนิดหนึ่งเนี่ยฮะ มุมนี้หน้าจอ ซี ดี อ่านเร็วมาก แล้วก็หน้าจอไม่มีขอบดำนะฮะ เสียงดีนะฮะ เดี๋ยวผมลองอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ กด Play บวก Record นะฮะ <coughs> Next Track นะครับ เวลาอัดทุกอย่างก็คือกด Play บวก Record นะฮะ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่นะครับ ตอนนี้มีรองรับรีโมทนะฮะ แต่ไม่ได้มีรีโมทแถมนะครับ ช่องรีโมทจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เวลาเล่นเนี่ยจะมีไฟแสงบอกนะฮะ แยกเสียง speaker surround ชัดเจนนะซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับโทน S โทน L นะครับนี่ฮะ โทน S โทน L นะครับ อ่า ซี ดี คร่าวๆประมาณนี้ เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับก็ขวา ก็ซ้ายกับขวาได้เต็มระบบเลยนะครับ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะ เสียงมันจะออกด้านซ้ายเยอะกว่าด้านขวานะต่อไปเดี๋ยวอาจจะเปิดจากฝั่งนี้ มาอัดฝั่งนี้นะครับ คือกด Play บวก Record เหมือนเดิมนะครับ
为何你狠下心，你把我抛弃？
กอซ้ายกอขวาได้หมดนะ นี่แทดเมื่อกี้
为何你狠下心，你把我抛弃？
นะครับ สามารถเล่นพร้อมกันได้เลยนะครับ ขออนุญาตเกาะตรงนี้กอซ้ายนะครับ กอได้หมดนะฮะมันจะไม่ค่อยเห็นนะฮะกอขวา ครับกอซ้ายนะครับ <coughs> นี่หลุม บี นะครับ เสียงคงที่แน่นๆนะฮะ
偏偏又爱上了你，怪只怪我自己。回忆起当年的情景，
มีหูหิ้วตรงนี้นะครับ
只有
เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะ
我和你。
ต่อไปหลุมหนึ่งนะครับ เสียงนี่คงที่แน่เท่ากันนะครับ นิ่งๆเท่ากัน
啊
เสียงดีนะฮะ นิ่งๆเลยนะครับ
啊！
ตัวนี้ก็กอซ้ายนะครับ กอขวาได้หมดนะครับ
偏偏又爱上了你，怪只怪我自己。回忆起当年的情景，只有我和你。啊。
ประมาณนี้นะครับคร่าวๆครับ ตรงกลางจะเป็นวิทยุนะฮะ วิทยุจูนขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ บวกลบ นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ คลื่นรับได้ทุกคลื่นของบ้านเราถึงหนึ่งร้อยแปดนะฮะ จากเจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อยแปด นะ หนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์ แล้ว auto detect คลื่น เจอคลื่นหยุดเองนะครับ อันนี้เม็ดวันโอเซเว่นนะ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้จะเป็น เอ เอ็ม ตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนโหมดนะครับ เอ เอ็ม หนึ่งพันหกร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับ รับได้ auto detect นะ เจอคลื่นหยุดเองหมดนะ
บายได้หมดด้วยเหตุด้วยผลนะครับของการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ
อันนี้เอเอ็ม นะครับกดอีกรอบหนึ่งก็เป็น
ในช่วง
เอฟ เอ็ม นะครับ
ในระบบ Premium เอช ดี ดาวน์โหลดฟรีที่ App Store และ Play Store
เมื่อชีวิตอยากมีบ้านหลังแรก มหันตภัยความกังวล พร้อมจู่โจม
ปิดเครื่องก็คืออยู่ในโหมดเทปนะครับ เปิด เจ็ด ออกมานะครับ โอเคนะครับผมจบการรีวิวขอบคุณครับ